ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Bangkok Bank Kings Cup PATTAYA Marathon 2016 by Mama เมืองพัทยาสถานที่จัดการแข่งขัน Kings Cup Bangkok Bank PATTAYA Marathon 2016 by Mama ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง 124 กิโลเมตร โดยใช้เวลาในการเดินทางราว 2 ชั่วโมง และตอนนี้เราจะเริ่มต้นสรุปรายละเอียดและข้อมูลที่สำคัญสำหรับผู้เข้าแข่งขัน มาราธอน เช็คอินเวลา 3 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา 20 นาที ปล่อยตัวเวลา 3 นาฬิกา 30 นาที ฮาฟมาราธอน เช็คอินเวลา 4 นาฬิกา 40 นาทีถึง 5 นาฬิกา ปล่อยตัวเวลา 5 นาฬิกา 10 นาที ควอเตอร์มาราธอน เช็คอินเวลา 5 นาฬิกา 15 นาทีถึง 5 นาฬิกา 35 นาที ปล่อยตัวเวลา 5 นาฬิกา 45 นาที วีลแชร์ เช็คอินเวลา 5 นาฬิกา 30 นาทีถึง 5 นาฬิกา 50 นาที ปล่อยตัวเวลา 6 นาฬิกา ไมโครมาราธอน Fun Run เช็คอินเวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 20 นาที ปล่อยตัวเวลา 6 นาฬิกา 30 นาที จุดฝากกระเป๋า Bag Deposit อยู่บริเวณพัทยากลาง โดยจะทำการเปิดรับฝากกระเป๋าตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกา 30 นาที และต้องมารับคืนภายในเวลา 12 นาฬิกาเท่านั้น สำหรับเส้นทางของการแข่งขัน Bangkok Bank Kings Cup PATTAYA Marathon 2016 by Mama ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เราจะใช้เส้นทางในการแข่งขันดังนี้ มาราธอน 42.195 กิโลเมตร จากจุดปล่อยตัวพัทยากลาง วิ่งผ่านถนน Walking Street ขึ้นสะพานต่างระดับพระบรมราชชนนี มุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิท โดยผ่านถนนจอมเทียนสาย 2 จากนั้นเมื่อถึงถนนสุขุมวิทจะต้องวิ่งชิดเลนเกาะกลางถนน จากแยกชัยพฤกษ์ไปจนถึงจุดกลับตัวที่บริเวณแยกหนองจับเต่าถึงจุด checkpoint ก่อนที่จะกลับมาเข้าถนนจอมเทียนสาย 2 วิ่งเลียบหาดจอมเทียน แยกมัจฉานุ ก่อนวกเข้าถนนสาย 3 ผ่าน Walking Street และถนนเลียบชายหาด โดยมีเส้นชัยอยู่ที่บริเวณพัทยากลาง เนื่องด้วยการแข่งขันครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวนมาก และพื้นที่ของการแข่งขันมีความคับแคบ เพื่อให้การแข่งขันดำเนินไปได้ด้วยความสนุก ทางฝ่ายจัดการแข่งขันขอความร่วมมือผู้เข้าแข่งขันทุกท่านดังนี้ ผู้ที่วิ่ง speed ช้ากรุณาวิ่งชิดซ้ายเป็นหลัก ในกรณีบาดเจ็บควรหยุดหลบเข้าข้างทางด้านซ้าย ผู้ที่วิ่ง speed เร็ว หรือกรณีจะแซงผู้เข้าแข่งขันท่านอื่น ควรวิ่งและแซงทางด้านขวา เนื่องจากสภาพอากาศมีความร้อนอบอ้าว ฝ่ายจัดการแข่งขันจึงจัดให้มีจุดให้น้ำมากกว่าปกติ โดยจัดให้มีทุก 2 กิโลเมตร รวมทั้งหมด 22 จุด จุด checkpoint อยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 22 ช่วงจุดยูเทิร์นบนถนนสุขุมวิท ฝ่ายจัดการแข่งขันจัดให้มีจุด Hit the Wall Zone อีกหนึ่งจุดบริเวณกิโลเมตรที่ 34 บนถนนเลียบหาดจอมเทียน โดยจะมีจุดให้น้ำ จุดแพทย์ จุดนวด รวมถึงบริการอื่นๆ และมีจุด checkpoint อีกจุดบริเวณนี้ และหลังจากผ่าน Hit the Wall Zone ไปแล้ว จะได้พบกับด่านสุดท้าย เนินปราบเซียน Up Slope ช่วงกิโลเมตรที่ 36-39 ของการแข่งขันครั้งนี้ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ฝ่ายการแข่งขันขอให้ทุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม อย่าเพิ่งใช้พลังมากในช่วงแรก เพราะแรงอาจจะแผ่วได้ เมื่อผ่าน Hit the Wall Zone จนมาถึงบริเวณเนินแหลมบริหาย จะมีจุดให้น้ำบริการอีกหนึ่งจุด เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่เส้นชัย ส่วนเส้นทางของการแข่งขัน Half Marathon 21.1 กิโลเมตร ทางฝ่ายจัดการแข่งขันจัดเตรียมไว้เหมือนกับเส้นทางการแข่งขันมาราธอน แตกต่างกันจนจุดยูเทิร์น และต้องยูเทิร์นก่อนถึงถนนสุขุมวิท ขอให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันศึกษาเส้นทางการวิ่งจากประเภทมาราธอน เส้นทางการแข่งขันประเภทควอเตอร์มาราธอน 10.55 กิโลเมตร จะใช้เส้นทางเดียวกับการวิ่งของการแข่งขัน Toyota PATTAYA Triathlon Super Series 2016 by Mama เริ่มจากจุดปล่อยตัว มุ่งหน้าไปตามถนนเลียบชายหาด ผ่าน Walking Street ผ่านท่าเรือแหลมบาลีฮาย เมื่อถึงประภาคาร วกขึ้นเนินชันประมาณ 12 องศา โดยมีจุดกลับตัวหน้าโรงแรม Royal Cliff จากนั้นวกกลับมาวิ่งในสวนสาธารณะ ป้ายเมืองพัทยาจนถึงเขาพระตำหนัก หลังลงจากเขาพระตำหนักวิ่งตามเส้นทางที่กำหนดย้อนกลับไปยังเส้นทางเดิมที่เส้นชัยอยู่ที่บริเวณพัทยากลางเช่นเดียวกับระยะมาราธอน สำหรับเส้นทางฟันรัน 3.7 กิโลเมตร ใช้เส้นทางถนนเลียบชายหาดถึงวงเวียนปาโลมา เลี้ยวขวาเข้าถนนพัทยาสาย 2 แล้วเลี้ยวขวาตรงสามแยกพัทยากลางเพื่อเข้าเส้นชัย สำหรับเวลา cut off ประเภทมาราธอน 42.195 กิโลเมตร คือ 10:30 น. ฮาฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร คือเวลา 8:40 น. วีลแชร์ 3.7 กิโลเมตร คือเวลา 6:50 น. ควอเตอร์มาราธอน 10.5 กิโลเมตร คือเวลา 8:15 น. ไมโครมาราธอน fun run คือเวลา 7:30 น. ผู้เข้าแข่งขันที่เข้าเส้นชัยหลังจากเวลาที่กำหนดจะไม่ได้รับของรางวัลจากการแข่งขัน รางวัลพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขันจะได้รับ มาราธอน 42.195 กิโลเมตร เสื้อ finisher จากธนาคารกรุงเทพสำหรับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยภายในเวลา 10:30 น. ฮาฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรสำหรับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัย 1,000 คนแรกภายในเวลา 8:40 น.สำหรับผู้เข้าแข่งขันประเภท fun run ที่เข้าเส้นชัย 2,000 คนแรกจะได้รับรางวัล การเช็คผลการแข่งขันสามารถเช็คผลการแข่งขันได้ด้วยการสแกน QR Code บน Bib Number ของท่าน หรือที่เว็บไซต์ www.multisportaustralia สำหรับผู้ที่ได้รับเงินรางวัลจะต้องนำบัตรประชาชนพาสปอร์ตหรือเอกสารยืนยันตัวตนที่เชื่อถือได้มาแสดงเพื่อรับเงินรางวัลเท่านั้น หากไม่มีถือว่าสละสิทธิ์ในทุกกรณี ขอให้ enjoy กับอาหารที่ทางผู้จัดเตรียมไว้บริการ ทางผู้จัดขอความร่วมมือทุกท่าน ทานให้อิ่มไม่นำอาหารกลับบ้านนะครับขอขอบคุณเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ธนาคารกรุงเทพ มาม่า และ